ก็กลับมาพบกับกอบและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะ ก็จะขอเริ่มจากเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เดือนที่ผ่านมาเนอะเราอัปเดตคลิปช้าดังนั้นก็เลยจะไม่ได้นับจากยอด รีวิวนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันแบบมันใช้เวลาค่อนข้างน้อยอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบนับยอดวิวลำบากเนาะโอเค ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นฟังคำทำนายกันเลยเนาะสำหรับดวงชะตาของเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ในเดือนนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นไพ่ชุดนี้นะคะ ก็คือAngel Answer นะคะ ในการเป็นไกด์ไลน์ก่อนนะว่าในเดือนนี้นะคะ ภาพรวมหลักๆเนาะจะมีอะไรเกิดขึ้นในดวงชะตาของเพื่อนๆบ้างนั่นเองนะคะ มาดูกันเดี๋ยวขอ3ใบนะคะ เสียงจะแหบนิดนึงนะคะ แพ้อากาศอยู่ อ่ะใบแรกนะคะเป็น Listen into your intuition นะคะก็ใบนี้เนี่ยก็คือเหมือนจะมาบอกว่า ให้ฟังเสียงจากจิตภายในของตัวเราเนาะ ถ้าใครที่แบบมาทางสายแบบปฏิบัติหรือฝึกพวกสมาธิกรรมฐานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของญาณหยั่งรู้นะคะ หรือจะหมายถึงในเรื่องของลางสังหรณ์นั่นเองนะเดือนนี้อาจจะแบบว่าเป็นเดือนที่เซนส์ของเพื่อนๆค่อนข้างแรงนั่นเองนะคะ มาดูใบที่2กันต่อนะคะ Be assertive นะคะ ใบนี้มาบอกว่าให้เราเนี่ยคิดบวกเอาไว้นั่นเองนะคะ พยายามมองทุกอย่างในแง่บวกเอาไว้ สิ่งที่ เราคิดดีทำดีมาตลอดเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะอ่ะใบต่อไปนะคะ เป็นใบนี้นะคะ let go เดือนนี้อาจจะหมายถึงการต้องปล่อยอะไรบางอย่างไป หรืออาจจะหมายถึง ให้เราเนี่ยเหมือนแบบ เริ่มต้นได้แล้วก็ได้นะlet go เนี่ยมันอาจจะหมายถึงการที่แบบว่า แบบ start ได้แล้วอะไรเงี้ยไปออกเดินทางกันอะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้นสักทีอะไรประมาณเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะ ก็อันนี้จะเป็น3ใบนะคะ หลักๆเนาะเป็นภาพรวม หลักๆนั่นเองนะที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของเพื่อนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนมิถุนายนนะ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันเนาะ ไปข้างๆก่อนนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ ภาพรวมนะคะจากไพ่ทาโร่นั่นเองนะคะ ว่าดวงชะตาเนาะของเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์นะคะในเดือนมิถุนายนนะ ภาพรวมจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แป๊บนึงนะ ใบแรกนะคะเป็นว้าว9เหรียญนะคะการเงินน่าจะดีหรือเปล่าเดือนนี้โอ้ใบที่2นะคะเป็น9ดาบนะคะ เป็นไรดูใบต่อไปกันนะคะเป็น4เหรียญนะคะโอ้ เอ๊ยยังไงนะ ไปดูกันต่อนะคะใบที่4เป็นEmperor นะคะ ใบที่5ค่ะเป็นว้าว1ดาบนะคะใครกำลังมองหางานอยู่เรามองว่ามีโอกาสที่จะได้งานนะ ใบต่อไปนะคะเป็น7ดาบนะคะ โอเคพอจะ มองออกแล้ว ใบต่อไปนะคะเป็น เด็กถือเหรียญนะคะ ใบถัดมานะคะเป็น5ถ้วย โอเคพอจะมองภาพออก ใบต่อไปนะคะเป็น10เหรียญโอเค และใบสุดท้ายนะคะตรงนี้เป็น7เหรียญนั่นเองนะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับ มาตรงนี้นิดนึงแล้วกันมันจะได้อยู่ตรงกลางนะคะเพื่อนๆจะได้มองเห็น ไพ่กันอย่างชัดเจนนะคะ ไฟมันอาจจะสะท้อนหน้าไพ่นิดนึงเพราะว่าอันนี้เราอัดคลิปตอนกลางคืนนั่นเองนะคะแบบเสียงมันจะเงียบหน่อย นะ ก็อย่างที่บอกไปว่าใครที่มองหางานอยู่มันมีโอกาสที่จะได้งานแต่ว่ามันมี9ดาบกับ5ถ้วยตรงนี้เกิดขึ้นน่ะคือเรามองว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างอะค่ะที่ทำให้เรารู้สึกแบบผิดหวังเสียใจในงานที่เรากำลังหาอยู่หรืออาจจะหมายถึงแบบงานที่เราได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะหมายถึงในเรื่องของรายได้ก็ได้ตัวเงินนะคะมันอาจจะไม่ได้เท่ากับที่เราคิดเอาไว้หรือ อาจจะหมายถึงการที่แบบว่าเราเนี่ยได้ไปเริ่มต้นงานใหม่ได้ไปเริ่มต้นโปรเจกต์หรือทำอะไรใหม่ๆแล้วมันไม่เป็นไปตามกับ ที่เราคิดหวังเอาไว้นั่นเอง นะอันนี้อาจจะต้องแบบเผื่อใจไว้นิดนึงแต่เรามองว่าตัวเพื่อนๆอะเป็น9เหรียญน่ะ ไพ่ตัวตนของเพื่อนๆน่ะ9เหรียญมันหมายถึงการที่แบบว่า คนที่ ค่อนข้างแบบ แฮปปี้นะในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการใช้เงินก็ดีอะไรเงี้ยบางคนอาจจะหมายถึงการที่แบบ การทำอะไรด้วยตัวคนเดียวอะค่ะมันดูจะเป็นอะไรที่เข้าทางเพื่อนๆมากกว่าที่จะทำงานเป็นทีมในเดือนนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะอาจจะหมายถึงในส่วนนี้ก็ได้แต่ทีนี้เนี่ยมันมี7ดาบ4เหรียญตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ นิดนึงนะเรามีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของแบบพวกมิจฉาชีพหรือใครที่จะเข้ามาหลอกลวงเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยพยายามเก็บรักษาทรัพย์สินตัวเองเอาไว้ให้ดีนะคะหรือว่าใครที่มีสิ่งของมีค่าอะไรเงี้ยพยายามแบบอย่าเอาไปโชว์คนอื่นเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่เราอาจจะโดนแบบฉกชิงวิ่งราวอะไรเงี้ยได้นะคะแล้วก็ มี9ดาบขึ้น นิดนึงบางคนเนี่ยอาจจะหมายถึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบ ด้วยความที่เดือนนี้มันเป็นเดือนที่เพื่อนๆเหมือนแบบมีเซนส์ดีใช่ไหมมีลางสังหรณ์ดีอ่ะมันอาจจะหมายถึงการที่เพื่อนๆอ่ะสื่อสารกับพลังงานลึกลับบางอย่างได้ก็ได้ คือมันค่อนข้างแบบเด่นชัดนะคะในเดือนนี้แล้วสิ่งนี้มันอาจจะเข้ามาแบบเหมือนเป็นคลื่นอ่ะที่คอยแบบทำให้เพื่อนๆอ่ะรู้สึกแบบว่าเป็นกังวลหรือว่าเข้ามาก่อกวนเข้ามาแบบว่าทำให้เพื่อนๆรู้สึกแบบเหมือนมีคนมาคอยแบบทำให้เราหงุดหงิดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบพวกคลื่นแทรกอะไรอย่างเงี้ยทำให้จิตใจเราไม่ค่อยสงบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ตัวเพื่อนๆนะคะเป็น9เหรียญนะ9เรามองว่า9เหรียญเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งนะเพราะว่าด้วยความที่เป็นเหรียญเนาะเหรียญเนี่ยมันหมายถึงคนที่แบบนิ่งเป็นคนที่มีตรรกะความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างโอเคแต่พอแบบไปเจอแบบเป็น7ดาบ9ดาบอะไรอย่างเงี้ยที่มันขนาบข้างตรงเนี้ยค่ะเราก็เลยมองว่า อาจจะต้องระมัดระวังเนาะสำหรับใครที่ ยิ่งแบบเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วหรือว่ารู้ตัวว่าเป็นคนที่ สามารถสื่อสารกับสิ่งลึกลับอะไรเงี้ยได้หรือว่าเป็นคนที่เหมือนแบบ จิตเราอะสามารถแบบโดนแทรกแซงอะไรเงี้ยได้ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะต้องแบบระมัดระวังไว้ด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามองว่าเพื่อนๆเนี่ย มันอาจจะมีช่วงที่ทำให้แบบเราหวั่นไหวหรืออะไรเงี้ยได้แต่ถ้าใครที่มาฟังคลิปนี้แล้วอะค่ะเรามองว่าเพื่อนๆน่าจะมีแผนในการเตรียมตัวแบบรับมือเนาะในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีอะเพราะว่าด้วยความที่ไพ่ บทสรุปตรงด้านบนนะคะมันเป็น10เหรียญกับ7เหรียญตรงนี้เรามองว่าเพื่อนๆจะสามารถกลับมาแบบ นิ่งแล้วก็มีสมาธิหรือว่าพยายามจดจ่อกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ได้เป็นอย่างดีแล้วก็อย่างนึงเรามองว่าเดือนนี้ค่ะค่อนข้างเด่นชัดในเรื่องของเงินเนาะเพราะว่าเงินเนี่ยขึ้นหลายใบเลยนะคะประมาณ4ใบเลยก็ ถ้าใครที่คาดหวังในเรื่องของเงินทองที่แบบอยากจะมีเงินก้อนใหญ่ๆหรือแบบว่าอยากจะแบบถูกหวยถูกรางวัลอะไรเงี้ยตรงนี้ไพ่ขึ้นมาบอกว่าอาจจะยังไม่ใช่จุดจังหวะที่แบบเราอาจจะแบบ สมหวังในสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามันมีเข้ามาไหมเรามองว่ามีนะค่อนข้างโอเคแหละเพียงแต่ว่าถ้าเรายิ่งไปคาดหวังมันอาจจะทำให้เราผิดหวังได้นั่นเองนะคะนะ อย่างอื่นที่เห็นเหรอ เรามองว่าสิ่งที่เป็นความสามารถของเพื่อนๆนะคะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะความสามารถพิเศษอะไรพวกเนี้ยหรือว่าจะหมายถึงแบบสิ่งที่เพื่อนๆสนใจเป็นพิเศษอะค่ะสิ่งนี้เพื่อนๆอาจจะหยิบยกขึ้นมาทำให้มันเกิดเป็นรายได้ขึ้นมาก็ได้นะด้วยความที่แบบมี1ดาบขึ้นตรงนี้แล้วก็7เหรียญขึ้นตรงนี้ค่ะเรามองว่าใครที่แบบเหมือนมีความสามารถพิเศษหรือว่ามีสิ่งที่เราแบบสนใจเฉพาะทางเนาะลองพยายามนำสิ่งนั้นนะคะนำ จุดเด่นตรงนั้นนะคะนำดึงออกมาเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าจะไปได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันเยอะเพราะว่าด้วยความที่แบบมันมี9ดาบกับ5ถ้วยขึ้นตรงนี้มันอาจจะทำให้แบบรู้สึกแบบเฟลๆน้อยๆได้นั่นเองนะคะนะ ก็เท่าที่เห็นจากไพ่พื้นชะตาเนาะทั่วไปในเดือนนี้มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปแยกดูตามแต่ละเรื่องนะคะอย่างที่เราเปิด กันเป็นประจำเนาะ มาดูกันว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆอีกบ้างโอ้ยเดี๋ยวนะขออภัย ลืม มันมีไพ่ Major Arcana ขึ้น1ใบใช่ไหมมันเป็นEmperor ขึ้นตรงนี้แต่ด้วยความที่แบบว่า ไพ่ มันอยู่ในตำแหน่งที่ ไม่ได้เด่นชัดมากเท่าที่อยู่ด้านบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามองว่า บางคนนะ ผู้ชายที่เป็น คนที่มีอายุมากกว่าเพื่อนๆอ่ะอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นคนที่แบบ เป็นคุณพ่อก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่เราให้ความ เชื่อถือเชื่อใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในเดือนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำให้เราผิดหวังเสียใจก็ได้นะ คือเขาเรียกอะไรนะจุดกำเนิดจุดก่อเกิดมาจากเกิดจากคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้คาดคิดอ่ะอาจจะเกิดจากคนคนนี้ก็ได้นั่นเองนะคะนะ ขออภัย แต่คิงคือด้วยความที่มือบังก็เลยแบบมองไม่เห็น The Emperor ของเราเลยนะคะ นะ มาดูกันว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆอีกบ้างนะคะโดยเริ่มจากการงานกันก่อนนะคะ ใบแรกนะคะเป็น6ดาบใบที่2นะคะเป็น4ถ้วย ใบที่3เป็น2เหรียญและใบสุดท้ายโอ้เป็น8ดาบนะเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนแบบเพื่อนๆจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจอ่ะมันมีความผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นนะคะบางคน อาจจะมีการแบบได้เดินทางไกลก็ได้นะหรืออาจจะมีความแบบบางสิ่งบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับทางไกลหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นมายาวนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วเรายังไม่สามารถแก้ไขมันได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามองว่าคือเดือนนี้มัน ถามว่ามันแก้ไขได้ไหมเรามองว่ามันประคับประคองไปได้เพียงแต่ว่ามันจบด้วย8ดาบเรามองว่าเพื่อนๆอาจจะยังเป็นกังวลกับมันอยู่ว่าแบบมันจะ success ไหมมันจะแบบว่าสำเร็จอย่างที่เพื่อนๆคาดหวังไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบดีเต็มร้อยอย่างที่เพื่อนๆหวังไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเพื่อนๆตัดในเรื่องของความกังวลใจตรงนี้ออกไปได้เรามองว่าคือมันประคับประคองไปได้แหละแล้วก็ อย่างที่บอกเนาะ ถ้าเราไม่คาดหวังกับมันเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ผิดหวังนั่นเองนะคะบางอย่าง มันไปยึดในเรื่องของความแบบเป็น perfectionist อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ นะก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเผื่อใจไว้ในส่วนนี้ด้วยนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะอันนี้ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันจะเป็นแบบ ดวงโดยรวมนะคะเป็นแบบคร่าวๆเนาะว่าสิ่งที่จะเกิดในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยมันอาจจะหรือจะมีเรื่องใดเกิดขึ้นได้บ้างนั่นเองนะคะไปดูการเงินกันค่ะ ใบแรกนะคะเป็นราชาดาบใบที่2เป็น The Wheel of Fortune นะคะใบที่3เป็น2ถ้วยและใบที่4ตรงนี้เป็น9ไม้เท้านะ เนี่ยมันมีไพ่ที่เป็นผู้ชายเนาะ ที่ค่อนข้างแบบมีอิทธิพลกับชีวิตเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้เขาก็จะมีอิทธิพลกับในเรื่องการเงินของเพื่อนเหมือนกันในเรื่องของการตัดสินใจหรืออะไรพวกนี้ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีคำพูดเป็นอาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะมีวาจาเชื่อดเฉือนมีความแบบว่าดุดันมีความแบบว่าเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นราชาดาบเนาะ The Wheel of Fortune ขึ้นมาและ2ถ้วยขึ้นมาเรามองว่า มีความรู้สึกว่าถ้าใครที่แบบมีปัญหาเนาะหรือว่า มีการทะเลาะเบาะแว้งกับใครสักคนที่เป็นคนใกล้ตัวก็ได้อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรามองว่าคนคนนี้เขาจะใช้เงินในการแบบเข้ามาสมานฉันท์นะเหมือนแบบใช้เงินแก้ปัญหามีความรู้สึกแบบนั้นนะมันจบด้วยเก้าไม้นะ หรือถ้าเพื่อนๆมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะลองไปขอความช่วยเหลือจากคนที่เป็นลักษณะประมาณนี้เรามองว่าคนคนนี้น่าจะให้ความช่วยเหลือเพื่อนๆได้ในการช่วยแบบแก้ปัญหาในสิ่งที่เพื่อนๆกำลังเผชิญอยู่นั่นเองนะ บางคนนะคะการเงินในเดือนนี้อาจจะหมายถึงการแบบไปดูแลรักษาพยาบาล ของคนในครอบครัวที่เป็นผู้ชายก็ได้นะอย่างที่บอกไปว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีอิทธิพลในชีวิตเพื่อนๆอาจจะแบบว่าเขาอาจจะเคยป่วยมาแล้วเจ็บป่วยมาแล้วเราเคยแบบช่วยดูแลรักษาเขาอะไรเงี้ยแล้วมันหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสุขภาพดีขึ้นแต่ว่าพอแบบช่วงนี้มันอาจจะกลับมาเป็นอีกอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราแบบต้องคอยดูแลต้องแบบ หาอยู่หายาหรือว่าต้องคอยแบบ เรียกว่าอะไรหาอาหารหรือว่า วิตามินหรืออะไรที่แบบเข้ามาบำรุงอะไรเงี้ยเพื่อดูแลรักษาการเจ็บป่วยอะไรเงี้ยของเขาอ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เรามองว่าเดือนเนี้ยการเงินอ่ะมันยังพอไปได้นะมันยังแบบว่ามีหมุนมีใช้มีแบบ ถามว่ามีเก็บไหมมันมี4เหรียญขึ้นตรงนี้เรามองว่าเพื่อนๆอ่ะควรจะ เก็บรักษาเงินเนาะไม่ว่าจะเป็นเงินเก็บก็ดีหรือว่าสิ่งของมีค่าอะไรเงี้ยให้ดีนะคะในเดือนนี้เพื่อที่จะไม่ต้องแบบเป็นที่ล่อแหลมเนาะหรือว่าเป็นที่ล่อตาล่อใจให้กับแบบว่าพวกโจรขโมยหรือว่ามิจฉาชีพอะไรเงี้ยค่ะเวลาที่แบบจะโอนเงินไปไหนยังไงหรือใครที่แบบว่าโทรมาหาเราว่าแบบเอ้ยโอนเงินผิดโอนเงินคืนให้หน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนั่นเองนะคะเราก็ต้องถ้าสมมติว่ามีเหตุเกิดแบบนี้เราก็ต้องทำไปตามสเต็ปเนาะอย่าไปโอนเงินคืนเองนั่นเองนะคะให้ติดต่อธนาคารเนาะก็คือแบบให้ทำไปตามกระบวนการนั่นเองไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกลายเป็นแบบมิจฉาชีพเองหรือกลายเป็นแบบโดนกล่าวหาว่าเป็นบัญชีม้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยไปนั่นเองนะ เอาไปดูกันต่อนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ ใบแรกเป็น9เหรียญและ9เหรียญนะคะเรามองว่าสุขภาพเพื่อนๆโอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไร และตามมาด้วย5เหรียญ ตามมาด้วย7ไม้และตามมาด้วยราชินีถ้วย ถ้าจะมีปัญหาเดียวนะก็คือด้วยความที่เพื่อนๆรู้สึกว่าตัวเองอ่ะก็แบบ แข็งแรงดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจน เนี่ยเกิดการแบบปล่อยปละละเลยอ่ะไม่ได้ดูแลสนใจตัวเองเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเดือนที่แบบเหมือนเรา action เยอะแบบใช้แรงงานเยอะใช้ร่างกายเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมีราชินีถ้วยอ่ะมันก็คือการที่แบบต้องหันกลับมาดูแลรักษาตัวเองด้วยนะคะอย่าดูแลคนอื่นจนลืมดูแลตัวเองนั่นเองนะคะนะ เรามองว่าในเดือนนี้นะ คือด้วยความที่เพื่อนๆกลัวว่าจะไม่มีเงินน่ะกลัวแบบจะกลับไปขัดสนอีกกลัวว่าจะกลับไปแบบในช่วงที่เงินขาดมืออีกอะก็เลยแบบทำงานเต็มที่เลยอะไรทำแล้วได้เงินอะไรเงี้ยก็เต็มที่เลยอะมันก็เลยทำให้สุขภาพเพื่อนๆอะอาจจะแบบมีปัญหาได้ทีนี้ถ้าจะต้องระวังจริงๆเรามองว่าช่วงเอวนะคะช่วงเอวสะโพกหรืออาจจะเป็นช่วงขาเข่าอะไรเงี้ยนั่งนานหรืออาจจะแบบเลือดลมไม่เดินอะไรเงี้ยขาเป็นเหน็บอะไรประมาณเนี้ยได้เนาะอาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะ ไปดูกันต่อในส่วนของโชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภโชคลาภเดือนนี้จะเป็นอย่างไรจะมีโชคลาภไหมนะใบแรกเป็นราชินีถ้วยใบที่2เป็น Lovers นะคะ ใบที่3อ้าวเป็น3ดาบและใบสุดท้ายเป็นราชินีขออภัยราชาไม้เหรอถ้าเป็นเรื่องโชคลาภเรามองว่าไม่เด่นนะแต่ถามว่าถ้าเป็นในเรื่องของ โชคที่มาจากความเมตตาเอ็นดูอะไรเงี้ยมันพอมีบ้างแต่ด้วยความที่มันมี3ดาบขึ้นตรงเนี้ยแล้วก็ด้วยความที่พื้นชะตาเพื่อนๆมี5ถ้วยแล้วก็9ดาบอะ ตรงนี้เรามาระวังไว้นิดนึงแล้วกันว่าโอกาสดีๆหรือว่าใครที่เขาให้เข้ามาเพื่อให้ความช่วยเหลือเราอะค่ะแบบดูทรงแบบเหมือนเอ็นดูเราแปลกๆอะไรเงี้ยเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเราหรืออะไรประมาณนี้ก็ดูดีๆนะ บางทีมันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเขาไม่ได้มีจิตที่จะแบบว่าบริสุทธิ์ขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ย บางทีคนที่เรารักเคารพอะไรอย่างเงี้ยให้ความเชื่อถือเชื่อใจบางทีก็อาจจะทำให้เราผิดหวังเสียใจได้นั่นเองนะคะใครที่คาดหวัง ในส่วนของคนที่เขาจะเข้ามาแบบว่าเมตตาเอ็นดูเราในเดือนเนี้ย อย่างที่บอกไปนะว่ามันอาจจะยากนิดนึงอ่ะ เพื่อนร่วมงานก็ดีหรืออาจจะหมายถึงแบบหัวหน้างานอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่คอย support เราได้ดีเท่าที่เราคิดหวังเอาไว้ค่ะมันเหมือนแบบตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆอะเดือนเนี้ย การทำอะไรคนเดียวแก้ปัญหาคนเดียวมันอาจจะเป็นหนทางที่ดีกว่าการที่แบบว่า ไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นอะไรประมาณนี้นะ ไปดูกันในเรื่องของความรักนะคะอันนี้จะเปิดเป็นภาพรวมนะคะ ใบแรกเป็น1ไม้ใบที่2เป็น3ไม้ ใบที่3นะคะเป็น6เหรียญและใบต่อมาเป็นเด็กถือถ้วยนะคะอันนี้ค่อนข้างโดดเด่นกับคนโสดนะมีความรู้สึกว่าคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอพูดคุยหรือสานสัมพันธ์กับคนที่เป็นคนไกลนะคะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะแบบว่าเป็นคนที่เหมือนแบบเข้ามาให้ความช่วยเหลือเข้ามาให้ความเอ็นดูเราอะไรประมาณนี้ด้วยความที่แบบมี3ดาบและมี Emperor ในส่วนนี้นั่นเองนะ มีโอกาสนะที่จะได้เจอคนไกลคนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยหรือคนอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมีระยะทางอ่ะที่จะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรขับรถไกลๆอะไรเงี้ยเพื่อมาพบเจอกันไม่ใช่ว่าแบบว่าเจอกันใกล้ๆแบบอยู่ข้างบ้านหรืออยู่แบบตึกที่ทำงานออฟฟิศตึกเดียวกันอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนั่นเองนะ ถ้าในส่วนของคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเรามองว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะ พูดคุยกันนะว่าแบบจะยังไงต่อแต่เรามีความรู้สึกว่าเพื่อนๆนะอาจจะยังคงมองหาคนที่ดีกว่าอยู่อะ ยังมีความรู้สึกว่าแบบ บางทีคนคนนี้ไม่มีความแตกต่างกับเพื่อนๆ พอสมควรอะไรเงี้ยเพื่อนๆน่าจะยังมองหาคนที่แมทช์กว่านี้อะไรประมาณเนี้ยก็เป็นไปได้นะคะในส่วนของคนที่มีครอบครัวแล้วมีคนรักแล้วเรามองว่าเดือนนี้บางคนอาจจะ ห่างกันด้วยระยะทางเนอะแล้วก็ มาพบเจอกันในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะได้กลับมาพบเจอพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบมีการเริ่มวางแผนแล้วว่าอนาคตเราจะทำยังไงมันจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ก็ในเรื่องความรักมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันในส่วนของ คำแนะนำกันบ้างนะคะคำแนะนำก็จะใช้เป็นสำรับนี้เนาะเป็นMy First Magic Oracle นะคะหลังๆไม่ค่อยได้หยิบน้องมาใช้ว่าวันนี้ก็เลยอยากหยิบมาใช้นะ ก็จะขอหนึ่งใบนะคะ เป็นคำแนะนำให้กับเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ว้าว เพื่อนๆได้เป็นใบนี้นะคะ ก็คือ Be Brave นะคะ Be Brave มาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่เพื่อนๆจะต้องใช้ความกล้าหาญเนาะในการที่จะแบบ action หรือการตัดสินใจอะไรก็ตาม จงกล้าหาญที่จะทำมันถ้าเพื่อนๆคิดทบทวนมาดีแล้วอะด้วยตรรกะเหตุผลแล้วก็อะไรใด ๆ ต่างๆแล้วอะค่ะ ก็ถ้าตัดสินใจแล้วอะก็จงกล้าที่จะทำอย่ามัวแต่นั่งคิดนั่งฝันนั่นเองนะ เนี่ยมันหมายถึงแบบ let go เนี่ยกับ be brave เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยก็กล้าที่จะออกไปเลย กล้าที่จะทำกล้าที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ be assertive เนี่ยค่ะ ก็มาบอกว่าให้คิดมองในแง่บวกเข้าไว้ แล้วก็เนี่ย listen into your intuition นะคะมันก็หมายถึงการที่แบบให้ลองเชื่อให้ฟังในสิ่งที่เสียงที่ในใจของเรากำลังบอกหรือในสิ่งที่ลางสังหรณ์หรือว่าจิตภายในของเราบอกมาอะไรเงี้ยจงเชื่อเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ทำมันออกมานั่นเองเรามองว่าทุกอย่างมันก็จะโอเคนั่นเองนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายนของเพื่อนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำลายเอาขอไป การอ่านไพ่ทำนายไพ่ของก๊อฟนะคะ สามารถกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุน การทำช่องนะคะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณ หรือช่วยดูโฆษณาจนจบก็จะเป็นการ support การทำช่องได้เป็นอย่างดีค่ะ โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ